อือหือ เย้ โอ้โห ปลาราบเลย ทางลงใหม่ๆเลย มันมีเสียงอะไรนะครับ กรอบแกรบกรอบแกรบ ถอยก่อนถอยก่อน นี่รอย ข้ามมาจากฝั่งนู้นครับแล้วก็เดิน เดินเลาะฝั่งไปขึ้นฝั่งนู้น อาจจะเป็นเส้นทาง หากินของเราของเขาเลย น้ำตกครับน้ำใสน่าเล่นมากครับ <laughs> แต่ว่าอันตรายมากห้ามขึ้นฝั่งเด็ดขาดเลย มันเป็นทางทางเดิน อุ๊ย อุ๊ยโอ้โหหลุด กัดทีเผลอ โอ้กระชากไปเลย <laughs> ตกใจหมด โอ้ไอโดเปล่าวะ โอ้กัดแรงมาก ครับอยู่ อะไร อยู่จนได้ โอ้กระสูบ โอ้โหนึกว่าโด แต่แรงดีครับแรงดี โอ้ ไรบอสนี่เอง โอ้ นึกว่าชะโด มันอยู่ตรงนี้ ใสดีครับใสดี กิปเปอร์อยู่ไหน มีตัวแอบอยู่นี่เอง ไซส์โลเกือบสองโลครับเอ๊ะ แต่แต่ โอเคไซส์ดีครับ นี่ครับไม่ผิดหวัง King Fox Giant Vibration นะครับ โอ้โห ของชอบกระสูบกันเลย หมายต้นน้ำเนี่ยครับเป็นน้ำตกนี่ ตีย้ำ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 ครับ นี่กัดหลุดไปที โอเคแหละ ครีมอยู่ไหนครีม พี่ สายลอยปลา ไซส์ดีครับ นึกว่าชะโด กระชากเลย โอเค อย่าดีครับตัวนี้ gripper ใหม่ได้ทำงานพอดี โดดอีกแล้ว อยู่ตรงนี้นี่ โอ้ไม่โตแต่กัดโอ้กัด กระชากแรงดี กระชากแรงดีจริงๆ ไม่โตครับตัวนี้ นะครับโอเค เหมือนเดิมครับ King Fox Giant Vibration ครับ ของโปรดเขาเลย น้ำยังขุ่นๆอยู่เลย ก็ อันนี้ นี่ของพี่เขา นี่ต้นน้ำครับ มาขึ้นตรงนี้ครับ โหชันมากเลยแต่ก็ ขึ้นได้ครับ ตรงนี้ด้วย ต้นไม้โคนเลย น่าจะเป็นทางขึ้นทางลง ทางที่หากินของเขาประจำครับ ต้นน้ำฝั่งนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปตี ชะโดของน้องกันต่อ